คลิปนี้จะพามา ฟังหลวงพ่อแดงท่านพูดถึง ความ ยากของการสร้าง ปราสาท หินทรายนะครับ แล้วก็ท่านพูดถึงพื้นที่ที่ท้าวสักกะเทวราช ลงมาสร้างลานธรรม ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ขอเชิญติดตามรับฟังครับ
การก่อสร้างแล้วเนี่ยเราถึงมามาอธิบายว่าเวลาการสร้างปราสาทเนี่ยอุปสรรคที่สุดก็คือ
ครับ
ไม่แน่น
คือโครงสร้างมันมันมัน
เออ
ถ้าท่านท่านหลวงตาจะเดินนี่ต้องต้องมีร่มนะต้องมีร่ม
ไม่เป็นไรหลวงพ่อ เวลาถ้ามีปัญหารั่วไหมหลวงพ่อ
อันไหนนะไม่รั่ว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 นะ
ปัญหารั่วมีไหม ไม่รั่วเนาะ
ครับ
ส่วนใหญ่ปัญหาดีๆเล็กๆนี้รั่วหมด
โอ้ไอ้ที่มันรั่วนี่มันจะฝนสาดมันเป็นเรื่องธรรมดา
ที่ดีหิน
แต่ว่าข้างในมันจะมีแต่หินมันไม่รู้จักเสีย แต่พอปราสาทหลังใหญ่ๆมันก็มีการซึม
ซึมนะ
มันจะซึมแต่มันซึมนี่คือมันจะวิ่งไปข้างหน้าแต่ว่ามันเป็นรูปแบบของปราสาทอย่างนั้น
ซึม ซึมหินทรายไม่มีปัญหา
มันมันจะเป็นธรรมชาติของหินทรายเพราะว่าของผมไม่ไม่มีกาวไปเชื่อมมัน ผมจะเอาธรรมชาติไปเลย เขาจะรั่วเขาจะซึมเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเราเราเรา เราไม่ได้ไปกันมันถึงขนาดนั้น
เออไม่มีน้ำมันนองข้างในไงไม่มีนะ
ก็ไม่ค่อยไม่ไม่มีหรอก ก็จะมีวิธีของเขาอยู่
ปัญหาใหญ่ตอนทำมาส่วนมากมันจะมีน้ำนองข้างใน
โอ้
ทำหินเนี่ยหินหินทรายหินศิลาแลงเป็นหมดหลายแห่ง
แต่ของผมนี่มันจะมีมันจะเป็นไอจะจะเป็นพวกหินข้างหลังเลยก็จะวิ่งมา
เมื่อก่อนเคยสงสัยว่าปราสาทภูเพกทำไมทำไมถึงปล่อยไว้อย่างนั้นทำไมถึงสร้างไม่เสร็จ เคยได้ฟังคลิปอาจารย์ก่อนหน้านี้บอกว่าเอออาอาจารย์เฉลยแล้วว่าทำไมถึงสร้างไม่เสร็จ
หลวงพ่อ อ่าหินใหญ่ๆหลวงพ่อเอามาจากไหนจ๊ะ
โอ้นี่ไกลหกสิบห้ากิโล หกสิบห้ากิโล
ไม่ไม่หลวงพ่อไปเอามาจากไหน
นั่นแหละจากนี่ไปหกสิบห้ากิโล ไกลไกลตีนตีนเขาใหญ่
โอ้
ถึงบุรีรัมย์เนี่ยเนาะ
ครับแต่ว่ามันอยู่ประคำเชิงสาง
สงสาร แถวเล่น แถวอยู่สงสาร
ใช่ประคำเชิงสางมันอยู่นู้น
เจ้าปู่จันแรมสงสาร
หลวงปู่จันแรมอยู่บ้านนานเลย
เออ
หลวงพ่อ
ถ้า ถ้ามาดูตอน
ตาฉันตาฉันทำไมมองเห็นตะขันลอยมัน
ทางหัวมันเถอะ สงสัยสงสัยเทวดายกเล่นมา
ฉันนั่งดูตลอดเวลานะขันลอย
อ่าอ่า ดีแหละดีแหละ
ไม่ใช่หลวงพ่อทำให้ลอยดูเด้อ
อือฮึ
ฉันว่าตาฉันฉันว่าตาฉันลายลายฉันตานันโบโย
บางทีเขาก็เขาก็เอามาไม่ใช่ว่าเขาไม่เอามาเขาก็เอามา
อร่อย จ้าฉันทำอยู่แล้วฉันหนึ่งดาหลวงพ่อฉันเอาเขามาถวายหลวงพ่อเขาใหม่ยายหลวงพ่อเขาใหม่
แล้ว โอ้ยของดีๆมาถวายเรื่อย
เอ่อ
จ้า ฉันทำบุญหลวงกับเทวดา
สิบเอ็ด
โน้ทำหลวงก็หลวงปู่หินเดี๋ยวนี้ทำหลวงก็หลวง
ภาษาอะไร ภาษาไทยหรือ
อันนี้ภาษาไทยแต่แต่ว่าเขาแต่ว่าคนที่เขาเขียนจริงๆอ่ะเขาเขาทำเขาทำหนัง เขาเขียนป้ายหนังอ่ะ
อ๋อ
พระอรหังพุทโธ
มันภาษาจีนนะ
อรหังพุทโธ
จ้าจนดูจนดูถ้าคนมีเห็น
แต่ทีนี้คนเขียนจริงๆเนี่ยเขาเขาเป็นคนที่เขียนภาพหนัง เขาเป็นคนไอ้เขียนไอ้ป้ายหนัง
เพราะว่าไม่เห็นตัวเลยเพราะหลวงพ่อไม่บอกไม่รู้เรื่องเลย
ผมก็อ่านไม่ออกคือกัน
พระอรหังพุทโธ
แล้วคำว่าวยลนี่หมายความว่าอะไรครับอาจารย์
ฮะ
ที่ที่สลักอยู่ในหินทางทางโน้นนะครับ
ยวส
ยวสนี่แปลว่าอะไรครับ
ยวสนี่เป็นชื่อของฤาษีที่ท่านสร้างตรงนี้
อ๋อชื่ออะไรนะครับอาจารย์
ยวส ชื่อว่าญาณวิสูทัศนศึกษา หรือว่าญาณแห่งพระศรีอริยเมตไตร
ยาน อ๋อ ญาณวิสุทธิทัศนศึกษา
ใช่
อ๋อ ที่นี่เคยมีฤาษี เอ่อที่ที่ทำมาก่อนนี่
มี มีมีมีท่านอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ท่านอยู่ตรงนี้มีฤาษีอยู่
ครับ ในสมัยโบราณเลยใช่ไหมครับ
มีมีแต่ตอนนี้ท่านก็มี
ยังมีเป็นตัวตนยัง
ไม่มีไม่มีอยู่ในแดนทิพย์
อ๋อ อ๋ออยู่ในแดนทิพย์
อยู่ในแดน
อ๋อ แล้วท่านอาจารย์บอกว่าท่านอาจารย์ จะอยู่สร้างอยู่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นี่มันจะกินพื้นที่กี่ไร่ครับประมาณ
เก้าเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้ตอนนี้มันยังไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ลองนับไปเถอะ
เก้าเปอร์เซ็นต์ <laughs>
จะมันได้ถึงตอนไหนอะไร ตอนทั้งนี้ก็ไม่ค่อยนั่นคือกัน
ครับ
คือชั่วชีวิตของทั้งนี้มันได้เก้าเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์
โอ้ อันนี้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ยังไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ยังแค่นี้อยู่นะอาจารย์เนาะ
ยังยัง ถ้าเราจะไปบอกว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เพราะว่าเขาจะเช็คของเขาตลอด
อ๋อ
เทวดาเขาจะลงมาจากสวรรค์เขาจะ เขาจะเช็คแล้วเขาจะไปไปส่งไปให้จะให้
ว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่เขาจะบอกเขาเลย
อ๋ออันนี้ยังไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์อยู่เนาะอาจารย์เนาะ
เขาว่าเขาว่า
ครับผม
แต่เราไม่ได้ว่าเองหรอก
อ๋อ ครับผมครับผม
นี่แกทำงานฟกสเนาะ
หินที่ยกยกเป็นงี้แล้วต้องมีสลักอีกไหมครับ
จ้าจ้าจ้าสวัสดี
มีมีครับบาง
ต้องไป
จ้า
บางอันก็มีใช่ใช่ต้องมี
สลักบนอีก ตอนนี้เทิร์น
เพราะว่าอย่างนู้นเนี่ยผมยังไม่ได้เจียเลยตรงนู้นมันจะต้องเจียอีก
โอ้ เทิร์นเทิร์นเอาไว้ก่อนเนาะแล้วไปแกะสลักทีหลัง
ครับครับ ต้องต้องเจียอีก แต่ว่าของผมนี่มันมันมันยังไม่ใหญ่มันจะไปใหญ่รุ่นสองกับรุ่นสามรุ่นของ รุ่นของชัยวรมันที่ห้ากับชัยวรมันที่เจ็ดมันจะใหญ่
ในลานธรรมที่เห็นนี่จะต้องมีปราสาทใหญ่อยู่ด้วยไหมครับอาจารย์
ไม่มีก็มีแต่แค่ธรรมาสน์อยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋อ เป็นธรรมาสน์ใช่ไหมครับที่เห็น
ธรรมาสน์ที่ท้าวสักกะเขาวางเอาไว้
อ๋อ ครับผม
คือท้าวสักกะนี่เขาจะมีเขาจะมีสูตรของเขา
ครับ
เขาจะมีสูตรของเขาอย่างเวลานั่งคุยกันอย่างนี้นี่เขาไม่ให้นั่งนะนี่
ครับ
ถ้าคุยกันนี่เขาไม่ค่อยชอบอย่างนี้
อ๋อ
เขาจะให้ไปนั่งอยู่ในธรรมาสน์ของเขานู่นนะ
โอ้ <laughs>
แล้วญาติโยมก็นั่งอยู่ในลาน
แล้วไม่ตากแดดเหรอครับอาจารย์
และ ไม่เขาให้เล่าตอนเย็น
อ๋อ ต้องแดดบดแล้ว
กองหินนั่นเหรอพี่
ไม่มีไม่
ธรรมาสน์คือกองหินนั่นนะครับ ไปตัด
ฮะ
ตรงตรงไหนครับธรรมาสน์ที่เป็นลานหินนะครับ
อยู่บน อยู่บนเนินเนินที่สร้างแล้วก็แล้วก็จะมี
แล้วมันจะมีปราสาทหลังน้อยๆ
หินตัดนะนะ
ปราสาทหินน้อยๆอยู่
อยู่นะ นั่นแหละเขาเรียกธรรมาสน์
ครับ
ถ้าพูดง่ายๆเขาก็เรียกบัลลังก์
อ๋อ
ครับผม
บัลลังก์ปู่ฤาษี
ครับ แล้วตรงที่จะว่าสร้างปราสาทใหญ่ถัดจากธรรมาสน์ไปที่กองดินสูงๆนี่
ไอ้นั่น
อ่าจะเป็นจะเป็นอะไรล่ะครับอาจารย์
อันนั้นแหละเทียบเท่ากับนครวัด
อืม
แต่ว่าเราพูดไม่ได้เพราะว่าเขมรมันโวยวาย
ครับ <laughs>
เราจะพูดแต่เพียงว่าเป็นปราสาทสีหนคร
อ๋อ
แต่พี่ไปปราสาทปราสาทสีหนครคือ
พื้นที่ตรงที่ รถเครน นะครับ กำลังก่อสร้างอยู่ นะครับเห็นเป็นเนินขาวๆสูงๆด้านหลังของรถเครนยกนั่นนะครับคือพื้นที่ลานธรรม ตอนที่ผมถ่ายผมก็ยัง ไม่รู้ เพราะว่า ยังไม่ได้ฟังหลวงพ่อเล่าพอไปนั่งฟังหลวงพ่อเล่าแล้วก็ถึงเข้าใจนะครับว่าตรงนั้นคือลานธรรม ส่วนบริเวณที่ผมถ่ายอยู่ในขณะนี้ก็คือ เอ่อปราสาทเจดีย์ที่บรรจุ พระเกศธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ ในศาสนาพุทธองค์ปัจจุบันของเรานี่นะครับ ซึ่งท่านได้มาจาก เมืองนาค เมืองพญานาค ตามที่ท่านว่านะครับ ซึ่งท้าวสักกะเทวราชเป็นผู้แนะนำให้ท่าน
พื้น
ไป เอามาจากเมืองบาดาล เพื่อเอามาประดิษฐานไว้ณเมืองศรีหนครแห่งนี้ตามที่ท่านเล่า พื้นที่ พื้นของ ปราสาทที่ตั้งนะครับ มันจะเป็นหินศิลาแลง ร้อนมาก เพราะฉะนั้นใครไม่ใส่ถุงเท้า เพราะว่าท่านไม่ให้ใส่รองเท้าขึ้นไป แต่ถ้าเป็นพื้นหินทรายนี่นะครับ จะเย็นนะครับ ถูกแดดก็จะไม่ร้อน แต่ว่าพื้นหินศิลาแลงที่มาปูรอบๆ ปราสาทที่เป็นประดิษฐานพระเกศาธาตุนี่มีความร้อนมากนะครับ ผมเดิน ผมว่าจะเดินบูชาเวียนเทียนรอบก็ไม่ได้นะครับ เดินอยู่รอบเดียวร้อนมาก